สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr.Thames Tarot Card นะครับ เรามาดูดวงกันซิว่าสัปดาห์นี้สำหรับตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายนถึง สิบเอ็ด มิถุนายนน่ะจะเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้แล้วครับบรรยากาศของเราเนี่ยเราเปลี่ยนสถานที่มา Interlaken Switzerland นะครับผม เลยเก็บบรรยากาศสวยๆนะครับนี่ได้ที่พักคือสวยมากๆ คือข้างหลังนี่คือแบบฮาร์ดคุมเลยครับขึ้นขึ้นไปแล้วก็จะเห็นแบบวิวทั้งแบบ Interlaken ทั้งสองทะเลสาบทั้งทูนทั้ง Spiez นะครับ เรามาดูกันนะครับ แล้วฝากไงก็ฝากติดตาม Vlog ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่เทมจะมีแจกของจากสวิตเซอร์แลนด์เล็กๆน้อยๆให้กับลูกดวงแฟนเพจติดตามนะครับผม เราตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะว่าชาววันพุธกลางคืนกับชาววันพฤหัสบดีจะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตครับ ชาวพุธกลางคืนนะ พุธกลางคืนอาจจะมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตก ยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มใช้คำคำนี้นะครับ เหมือนคนที่พ่ายแพ้สงครามแล้วยังต้องสู้ต่อ เหมือนทำงานสะบักสะบอมเหลือเกิน <laughs> ช่วงนี้นะสะบักสะบอมเหมือนต้องลุยต้องสู้ห้อยหัวคิด ใจตอนนี้มีเกณฑ์จะต้องการเดินทางอีกแล้ว คุณต้องมีการเดินทางหรือการอยากอิสระเสรี หรือช่วงนี้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ คิดเรื่องการเงินการลงทุนอยากจะหาเงินเยอะๆช่วงนี้แบบคิดเรื่องเงินเนาะอยากจะได้เงินมาหรือใครช่วยเหลือเรื่องการเงินด้วยเช่นกันนะสำหรับชาวพุธกลางคืน เรามาดูว่าชาววันพฤหัสบดีประจำวันที่ สี่ถึงสิบเอ็ด มิถุนายนเนี้ยจะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตนะครับ
Ready to go.
อ๋อเมื่อวานเราไปเจอลูกดวงที่ร้าน
อ่าชาววันพฤวันพฤหัสมีเรื่องลังเลใจกังวลใจจะไปต่อหรือพอแค่นี้จะซ้ายหรือจะขวาดีนะครับแล้วรวมทั้งการหมุนเงินอะไรบางอย่าง คุณมีความรู้สึกว่ามันช้าจังเลยรวมทั้งความเจ้าชู้กุ้มกลิ่มนะสำหรับบางท่านนะสำหรับชาววันพฤหัสแต่ใจเนี่ยคิดเรื่องการเงินการลงทุนอะไรบางอย่างหวังผลกำไรมหาศาลมีเกณฑ์จะได้เงินอะไรบางอย่างนะนะถ้าคุณคิดจะลงทุนได้แบบฉิวเฉียดเลย คิดว่าจะไม่ได้นะแต่สุดท้ายคุณก็จะได้คุณไม่ต้องกังวลนะครับเพราะคุณเป็นคนฉลาดคุณอาจจะต้องทำในสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยทำ The Magician คือหมายถึงว่าอาจจะได้รับมอบหมายงานในสิ่งที่เราไม่เคยทำงานใหม่ๆมาคุณไม่ต้องหนักใจกังวลใจ ผมบอกได้เลยว่าคุณจะสามารถที่จะทำได้ค่อนข้างดีและมีไพ่ผู้ชายคนเนี้ย <coughs> sorry ครับอาจจะตัวคุณเองหรือหัวหน้าหรือใครบางคน ที่คนที่วางแผนเก่งอาจจะเกี่ยวพันกับชีวิตคุณยังไงก็ฝากกดกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมมีของรางวัลนะครับฝากเล็กๆน้อยๆฝากลูกดวงแฟนเพจทุกคนเลยนะครับผมว่าใครจะเป็นผู้โชคดียังไงก็ร่วมสนุกกิจกรรมกันนะครับคิดถึงลูกดวงทุกท่านเหมือนเดิมนะครับผม
ฉันกินของ